สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ผมมีเมนูบ้านๆเมนูอร่อยเมนูโปรดของลุงเด่นมานำเสนอครับวันนี้ครับเมนูขนมจีนน้ำยาปลาช่อนนะครับปลาตกเหมาะแน่นอน เป็นเมนูที่ว่า ถ้ายิ่งว่าแห้งๆมาสักนิดหนึ่งนะมากินผักมากินปลาพวกนี้เยอะๆจะอร่อยครับก็วัตถุดิบของเราก็ปลาช่อนนะครับปลาช่อนนาสูบบ่อกันก่อนนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงก็มีไม่มาเยอะครับนี่พริกกระเทียมกระชายขาดไม่ได้เลย ถ้ามีข่ามีขานะครับ มีตะไคร้ใส่ตะไคร้ไปเพิ่มตะไคร้นี่ผมจะไม่เอาไปโขลกรวมนะ แต่ว่าจะเอาไปยีแล้วก็เอาต้มตัวนะต้มตัวปลานะครับครับ พอมันสุกมาแล้วก็มีผักแล้วแต่เราชอบ ผักใบแมงลัก อันนี้เป็นใบมันปูกระหล่ำปีนะครับ กระหล่ำปีนี่ผ่าครึ่งคว่ำลงแล้วก็ใช้มีดคมๆเฉือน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 บางๆเป็นฝอยนะครับจะอร่อยนะครับ เมนูนี้ทำไม่ยากครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็เอาปลาไปชำแหละนะครับชำแหละตั้งน้ำให้เดือด พริกกระเทียมกระชายพวกนี้ใส่ลงไปเลยข่ามีใส่ลงไปนะครับ ต้มจนสุกพร้อมกัน สุกพร้อมปลานะครับ พอเครื่องปรุงมันสุกก็เอาพวกนี้ลงมาโขลกนะครับ เอาแต่เนื้อปลาช่อนลงไปผสม แล้วก็ปรุงรสใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือ ผงปรุงรสแล้วแต่ชอบครับ ก็เสร็จชิมได้เลยนะครับ เมนูนี้ลุงเด่นกำลังหิวเลยอ่ะเดี๋ยวทำเวลาชำแหละปลาครับตั้งน้ำเดือดรอเลยนะครับ ครับผมนี่ครับ ปลาไปชำแหละเสร็จลุงเด่นไม่ได้ตัดครีมอย่างเดียวที่เหลือจะไว้ให้แมวแล้วก็ผ่าท้องมันพอนะครับ ก็เอาทุกอย่างเนี่ย ตั้งน้ำให้เดือดเดือดไปเทลงในหม้อเลยครับ จะได้เป็นน้ำซุปของเรานะครับ ครับนี่ครับตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ เอาปลาของเราเนี่ยใส่ลงไปเลยครับตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็เอาปลาช่อนที่เราชำแหละมาเนี่ย ลงไปต้มเลยครับ ผมใส่กระชาย พริกหอมแดงนะครับ ลงไปด้วยกันเลยนะครับ น้ำยาป่าปลาช่อน กินกับผักเยอะๆนะครับ อร่อยมาก ถ้าจะให้อร่อยนะครับ น้ำยาป่านี้ต้องเหยาะน้ำปลาร้าลงไปตัวนิดนึงนะครับ เพื่อความเข้มข้น ครับ ใส่แต่เกลือลงไปนะครับ เดี๋ยวก็ปิดฝารอจนมันสุกนะครับ เดี๋ยวผมจะหยอดน้ำปลาร้าก่อนแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ จนมันสุก แล้วก็พอสุกแล้วก็เอาพริก กระเทียมกระชายไปโขลกละเอียด เอาแต่เนื้อปลาลงไปโขลก ตัวนะครับ นี่ครับ ดูหน้าตามัน ครับผมระหว่างที่รอ ปลาต้มสุก เมนูนี้ต้องมีผักเยอะๆนะครับมันถึงจะอร่อยครับ มีคมๆแล้วก็เวลาหั่น วิธีหั่นกะหล่ำปลีนะครับ ใช้กะหล่ำปลีคว่ำลงมีดคมๆซอยบางๆนะครับ ยิ่งบางมันยิ่งอร่อยอ่ะ ครับ ซอยให้เป็นฝอยๆเป็นเส้นๆนะครับ กินกับขนมจีนก็อร่อยดี นะครับ มีดเราต้องคมนิดนึง เดี๋ยววันหลังผมจะทำผัดกะหล่ำปลีสูตร สมัยตอนทำงานกรุงเทพอะครับ สมัยตอนทำงานกรุงเทพมันจะมี นี่แหละไอ ทำผัดกะหล่ำปลีใส่หมูบดนะครับ ใส่หมูอร่อยมาก ตามเครื่องแกงแบบสูตรทางเหนือ ครับ นี่ครับ เวลาหั่นกะหล่ำหมูนี่นะครับ คว่ำกระหล่ำลงแล้วเราก็จะได้เป็นฝอยๆยิ่งฝอยเท่าไหร่ก็ยิ่ง อร่อยนะผมว่า นี่ยังใครอาจจะหนาไปนิดนึงนะต้องใช้ใจเย็นๆ ครับ เราไปทำกินดูนะครับขนมจีนน้ำยาป่าครับเดี๋ยวรอมันเดือดเสร็จเดี๋ยวผมก็มาแกะเนื้อให้ดูเลยครับ ครับผมกลับมาดูปลาเราปลาสุกแล้วครับ นี่ปลาช่อนนานะครับ ตักมาพักให้มันเย็นก่อนนะครับแล้วก็แยก พวกพริกกับกระเทียมกระชายพวกนี้ไว้อีกที่หนึ่งเราไปโขลกจนละเอียดนะครับแล้วก็เอาเนื้อปลาไปโขลกรวมกัน แล้วเอากลับมาเทใส่ในน้ำเดิมนี่นะครับก็ปรุงรสให้ตามใจชอบก็เป็นอันเสร็จพิธีชิมได้เลยครับนี่ครับ ครับนี่ครับ ปลามาพักให้มันเย็นลงนะครับอันนี้ก็แยกเครื่องปรุงที่เราจะเอาปรุงแยกมาที่อีกที่หนึ่งนะครับ <coughs> ครับ ขนมจีนน้ำยาอร่อยในบรรดาน้ำขนมจีนน้ำยาเนี่ยปลาช่อนเนี่ย กับปลาบู่เนี่ยอร่อยสุดครับ เนื้อมันจะมีความยิ่งเป็นปลานานะครับ ความหวานมันจะออกมาเยอะแล้วก็เนื้อมันจะฟู ขนมจีนเรามันจะมีแต่เนื้อครับ ถ้าสมมุตินะไปเจอปลาช่อนที่มันไข่ด้วยนะโอ้น้ำยาของเรานี่มันจะเหลืองของเม็ดไข่โอ้โหยิ่งอร่อยครับ ครับเดี๋ยวผมขอตัวแกะแล้วก็เอาน้ำไปโขลก ตอนโขลกเสร็จผมจะให้ดูตอนเอาไปผสมอีกทีนะครับ ครับผมนี่ครับเนื้อปลาก็แกะมาเรียบร้อยแล้วก็ไหนดูนี่พริกแกงเขาก็โขลกจนละเอียดนะโขลกเลยเนี่ย ครับแล้วก็ใส่ปลาไปเลยครับ โอ้แต่ว่ามันมี ไส้ปลาของลุงเด่นก็มี เขี่ยลงไปเลย โขลกครับ เนื้อปลาช่อนปลาลิมนี่นะครับเวลาเอาไปทำเป็นน้ำยาปลา สุดยอดครับมันจะฟู นะครับ มันจะฟูมาก เนื้อมันจะหวานมันจะฟูครับเราตักใส่จานนี่แบบโอ้โหเห็นเลย เมื่อกี้ลืมเอาไส้ออกว่าไส้ลุงเด่นอะ โขลกไว้หมดละ ปลาช่อน2ตัวครับ โขลกจนละเอียด ก็ตักไปตั้งน้ำให้มันเดือดแล้วก็เอาพวกที่เราโขลกเนี่ยกลับคืนไปในหม้อนะครับ ก็จะได้ขนมจีนน้ำยารอติดตามเลยครับ ครับนี่ครับโขลกแล้วถุงกระตักมาเอาดูนี่ไส้ปลาช่อนนะครับตั้งน้ำให้เดือดก็เทกลับขึ้นไปเลยครับ ตื้มเอาทัพพีมาคนให้หน่อย ครับ คนไปแล้วเดี๋ยวมันจะฟูมาเลยนะครับ ก็ ครับนี่ครับ กลับเอาไปอีกทีนึงเราลองดูนี่ครับ น้ำยาป่าปลาช่อนนะ พอมันสุกมาปรุงรสใส่น้ำปลาร้าเติมผงชูรสเติมอะไรได้ชอบครับ แล้วก็เอาต้นหอมเทลงไปก็คนๆก็เป็นอันเสร็จพิธีเดี๋ยวผมพาไปชิมนะครับ เดี๋ยวไปเอาต้นหอมมาใส่แป๊บหนึ่ง ครับผมได้มานะครับ ต้นหอมนะครับ พอจะใส่ต้นหอมปิดแก๊สเลย นะครับ ปิดแก๊สแล้วใส่ต้นหอมลงไปเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีเดี๋ยวพาไปชิมกินกับผักเยอะๆนะครับ คนแป๊บหนึ่ง ว้าว น้ำยาป่าปลาช่อนครับ ครับ พร้อมชิมเลยครับเดี๋ยวผมพาไปชิมเลยครับ ถึงเวลาชิมดูนี่ครับ น้ำยาปลาปลาช่อน <coughs> ตักไปเลย เวลากินขนมจีนเนี่ยอย่าไปตักเยอะถ้าเราทำกินเองนะครับผมจะกินคนเดียวประมาณสัก3 จานผมก็จะ วันนี้น่าจะไม่หลุด3 จานนะครับ โอ้มีกระชายเป็นหัวเนี่ยโรงเรียนชอบ ครับ ตักไปเลย ครับวันนี้บรรลุ3 จานแน่นอนนะครับ ขนมจีนน้ำยา ปลาช่อนนะครับกินกับผักแบบเยอะๆไปเลย เดี๋ยวพาไปชิมครับเดี๋ยวห้องชีวิตคุณมานอกมาชิมด้วยนี่ ครับผมก็ถึงเวลาชิมแล้วครับ ผักเราที่เตรียมมา ต้องพักแบบเยอะๆแบบนี้กระถินหลังบ้านนะครับ ครับผมถึงเวลาชิมแล้วครับลุงเด่นชิมมาดูเลยลองไปทำดูนะครับใช้ปลาอย่างอื่นก็ได้ถ้าไม่มีนะปลากระป๋องปลาบูปลาอะไรก็ได้ครับแต่ว่าปลานี่อร่อยหน่อยนะครับ ชิมดูขนมจีนน้ำยา กินขนมจีน ชิมดูหิวข้าวมาก10 โมง 10 โมงเช้า เป็นปีใหม่ สงกรานต์มีงานเทศกาลก็ทำแบบนี้เอาไว้เลี้ยงแขกได้ อร่อยสุดต้องกินครับนี่ครับ ใบแมงลัก มันหอมเลย ยังไม่เจอพุงปลาผมเลย ไส้ปลาผมอ่ะ ครับ ผักชีลาว ครับผักชีลาว ตอนกินนี่หนึ่งเดี๋ยวว่าพอกินเส้นก็จะมีประมาณ3 จานครับ ใบมันป่า ใบมันป่า มันมาจากภาคใต้นะครับ ออกมันๆฝาดๆ กินกับขนมจีนน้ำยาใช่มากเลยครับ กระดำปลีซอยบางๆ เทลงไปเลย เนื้อหวานมากเลยปลาช่อนเนี่ย เนื้อหวานนะครับ เนื้อหวาน อันนี้กับนี่อร่อยมากผักชีลาว ตอนนี้เชียงรายมีงาน เชียงรายดอกไม้งามมั้ง เริ่มแล้วครับ อยู่ที่อบจ.จังหวัดเชียงรายนะ ตอนเย็นก็มี สินค้าราคาถูกไปขายมีพวกผัก พืชไม้ไปขายตอนเย็นก็มีซุ้ม อาหารนั่งดื่มนั่งกินได้แต่ว่าอากาศเย็นต้องเอาเสื้อกันหนาวมาเยอะๆหน่อย คนชอบกระถิน ทางเหนือไม่มีสตอกินก็กินกระถินนะครับกระถินเม็ด แกะใส่จานไปเลย แก่พอดีพอดี แกะลงไปเลย เวลากินเดี๋ยว มันหอมเดียว คือแกะไป พอใส่กระถินเสร็จมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ กระถิน ชิมต่อ วันนี้ลุงเด่นเบิ้ล3จริงๆเพราะว่าหิวมาก ใบแมงลัก บางคนเขาก็ชอบกินกับโหระพา ได้ใจผมมากเลย ได้อร่อยได้ใจมาก เมื่อคืนไปกินลู่ เวียงชัยมาครับ ได้ทำกันทำวิธีทำลู่เหนือ แบบเต็มสูตรเต็มแม็กอยู่ อร่อยมากแล้วก็ นักไปนิดนึงวันนี้ก็เลยไม่อยากกินน้ำยาป่า วันที่ 19 มกราถึง 24 มกราคมผมไปภูเก็ตนะครับ เพื่อนๆอยู่นะพุ่นก็ทักมาได้เนิ่ม พาผมไปเอาสักวัน ไปก็ไม่ต้องมาเรียกมัน ผมไปไหนก็อเมริกันแชร์ ไปอเมริกันแชร์ครับจะได้กินกันสนุกแล้วแต่ว่า ไม่ได้ไปแบบหรูๆหรือว่าอะไรนะไปแบบผมจะไปแบบ backpacker ก็ไปกินไปนอนแบบ นอนธรรมดานี่แหละครับ มีคนรู้จักอยู่วัดดีไม่ดีอาจจะไปนอนวัดนะวัดสว่างอารมณ์ พระแกรู้จักผมแกบอกว่าถ้าโรงเรียนไปไม่มีที่นอนก็ ไปนอนวัดก็ได้ ก็ไม่เป็นไรนะ save ค่าใช้จ่ายก็ อาจจะไปนอนก็ไปนอนที่วัด ใกล้ๆกับหาดราไวย์ ใกล้ๆกับแถวหาดราไวย์นะ แต่ว่าผมไปลงเครื่องดึกหน่อย2 ทุ่มกว่า ต้องไปหาที่นอนแถวนั้นนะครับใกล้ๆนะสนามบินก่อน ยังไม่เคยไปภูเก็ต พอดีว่า สายการบินเขามาเปิดใหม่ มันถูกผมก็เลยอยากไปสายการบินเวียดเจ็ต บินตรงจากเชียงรายไปภูเก็ต889 บาท บินตรงจากเชียงรายเลยนะแล้วไปลงสนามบินภูเก็ตเลยครับ800 กว่าบาท แต่ผมไปจองช้าไปนิดนึงขาไป800 กว่าแต่ขา ไป800 กว่าแต่ขากลับ1,200แต่มันก็มีค่าภาษีอะไร ก็ไปกลับ2,800ครับ แต่มันก็ถูกกว่าไปรถทัวร์เนาะมาครับ ขนมจีน มันก็ถูกกว่าไป รถทัวร์แล้วเราไปกับ2 ชั่วโมงถึงภูเก็ตเลยมันก็โอเคครับมันบ่เมื่อย แต่ว่าไปไหนผมยังไม่มีแผนว่า จะไปพักจุดไหนยังไม่ได้จองตอนไปสงขลานะผมยังไป จองตั๋ว จองโรงแรมไว้ก่อนหน้านะ ไปถึงก็ไปหาไปลงพักเลยแต่ว่าทริปนี้ยังไม่ได้จองเดี๋ยวลองไปหา search ดูอีกทีหนึ่ง ก็ ภูเก็ตมันก็แพงอะเนาะโรงแรมคืนเป็นหมื่นก็มี5,000ก็มีก็พักสัก1,000 กว่าบาท ก็พอ เราไปเที่ยวมันก็เหมือนกับ ไม่ต้องไปนอนเยอะผมไม่ได้เน้นนอนตื่นเช้าไปเที่ยวต่อเลย ไปกันหลายๆคนเนี่ยเขานอนกว่าจะเขาจะตื่นบ่ายโมงเที่ยง อย่างนั้นก็นอนอยู่บ้านเอา กระถินมันมากเลย สายการบินเวียดเจ็ตใครอยู่ภูเก็ตก็มาเที่ยวเชียงรายก็มาแล้วครับจองตั๋วเลย ก็ไม่แพง คนอยู่ทางเชียงรายก็อยากไปเที่ยวภูเก็ตก็ลองไปเที่ยวดูพอดีผมมีหลานอยู่ หลานผมก็อยู่แถวภูเก็ตอ่ะ เดี๋ยวให้พาไปเที่ยวสักวัน เวลากินขนมจีน อย่าไปตักทีเยอะ กระถินมันแก่จัดหวานมากเลยครับ ไม่ต้องเบิ่นขอบคุณเพื่อนๆที่เข้าติดตามครับ เอาละ เดี๋ยวจะเบิร์นอยู่นี่อร่อย
สามถ้วยเหรอวันนี้
สามถ้วยหิวข้าว
หิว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 เหรอ
ครับ เรามาทำดูครับขนมจีนน้ำยาป่าอร่อยเดี๋ยวผมจะไปเบิร์นละ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับ ผมเกลี้ยงเลย จานที่สองมาแล้วครับแต่ผมไม่ได้ชิมมาดูนี่ครับไส้ปลาช่อนผมมานะครับ ไส้ปลาช่อน ผักก็ยังเหมือนเดิมนะกินกระเทะกระเจกระจายเลยครับเราไปทำดูครับ ขนมจีนน้ำยาป่าปลาช่อนนะครับโรงเรียนจัดจานที่สองก่อน มันอร่อยครับหิวข้าวด้วยแล้วก็อร่อยด้วย ไส้ปลาลิม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวใน YouTube นะครับ